บาบูสินค้าเกษตรสวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอตัวนี้นะครับผมเอื้องนะครับผม เอื้องสายหลวงลาวนะครับผมลูกผสมข้างสั้นนะครับผมเอื้องสายหลวงลาวลูกผสมข้างสั้นนะครับผมกำลังแทงช่อดอกออกดอกแบบนี้เลยทุกไม้นะครับผมทุกไม้นะครับผมกำลังแทงช่อดอกแบบนี้เลยนะครับผมช่อดอกออกมาเต็มเลยนะครับผมดอกสีนี้นะครับผมสีม่วงนะครับผมใจกลางเป็นสีม่วงเข้มนะดอกมีกลิ่นหอมครับกลิ่นหอมมากเลยนะครับผม หนึ่งไม้นะครับผมหนึ่งไม้แบบนี้นะครับผมหนึ่งไม้หนึ่งไม้มีประมาณ 10 ต้นนะครับผม10 สายเลยนะครับผมรากเดินหมดแล้วไม่ต้องเสียเวลาปลูกเนาะจัดจำหน่ายอยู่ที่ 1 ไม้ 300 บาทนะครับผม1ไม้ 300 บาท ค่าส่ง 70 บาทนะครับผม2ไม้2ไม้ 600 บาทส่งฟรีนะครับผม2ไม้ 600 บาทส่งฟรีนะครับผม4ไม้ 1,000 บาทส่งฟรี พิเศษสุดเลยโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับผมโปรโมชั่นเดือนนี้สายหลวงลาวนะสายหลวงลาวที่ปลูกติดแล้วแบบนี้เลยนะครับผม10 ไม้ 2,000 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมหรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม 0959418988 นะครับผมกำลังแทงช่อดอกทุกสายนะครับผมกำลังแทงช่อดอกทุกสายนะครับผมดอกหอมมากนะ1ไม้ 300 บาท 2 ไม้ 600 บาทนะครับผม4ไม้พัน10 ไม้ 2,000 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมจัดส่งฟรี ท่านใดสนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมหรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม 0959418988 ผมฝากกดติดตามช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมและเพจบาบูสินค้าเกษตรด้วยนะครับโทรมาได้เลยนะครับ